แปดสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยสามีเสีย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอะตัวเองรู้สึกผิดมาตลอดในระยะเวลา แปดสิบ วัน มันก็เลยทำให้ธุรกิจดาวลงทำให้ชีวิตดาวลง แล้วเรารู้สึกว่ามันติดอะไรอะมันติดอะไรแบบนี้ค่ะ จนมาเจอ Coach Adinan เนี่ยแหละค่ะ เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตรูปแบบแบบใหม่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ มันก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่ามันพลิกเลยนะ ชื่อฤติมาโลหะธรรมภพนะคะอายุสามสิบเจ็ด ปีเข้า สามสิบแปด แล้วเนาะปีนี้นะคะปัจจุบันนะคะทำอาชีพเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น ซี อี โอ นะคะอยู่บริษัท Digital Winner Nity นะคะต้องเอ่อจริงๆแล้วในธุรกิจทำหลายๆอย่างนะคะทั้งเป็นที่ปรึกษาให้กับแบรนด์บริษัทชั้นนำหลายๆบริษัทนะคะแล้วก็ทำในเรื่องของแฟรนไชส์เป็นที่ปรึกษาแฟรนไชส์ด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการโคชชิ่งเลย เรียกว่าเราเริ่มอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตเนาะแล้วก็ไปศึกษาซิว่า เอ็น แอล พี เป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่การถูกรับการโค้ชจริงๆอ่ะจากผู้รู้หรืออะไรเงี้ยยังยังยังไม่ได้เกิดขึ้นแบบชัดเจนนะคะ ในความคิดของเราอ่ะมันก็คือลักษณะตอนแรกมีความกลัวนะเอ๊ะเขาใช้จิตวิทยาหรือใช้สื่อพลังจิตอะไรหรือเปล่าในตอนที่เราไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เลยนะคะ แต่พอเอ่อได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการโค้ชมากขึ้นก็รู้สึกเออมันเข้าใจชีวิตมากขึ้น จริงปัญหานะคะที่มันเกิดขึ้นเป็นปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว แปดสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยสามีเสีย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอ่ะมีความรู้สึกผิดต้องบอกอย่างนี้นะตัวเองรู้สึกผิดมาตลอดในระยะเวลา แปดสิบ วัน มันก็เลยทำให้ธุรกิจดาวลงทำให้ชีวิตดาวลง แล้วเรารู้สึกว่ามันติดอะไรอ่ะมันติดอะไรแบบนี้ค่ะ จนมาเจอ Coach Adinan เนี่ยแหละค่ะ เปลี่ยนแปลงจากแบบว่าไม่คือปล่อยตัวเลยนะ แปดสิบ วันที่ผ่านมาสามีเสียเราปล่อยตัวเลยเพราะเรารู้สึกผิดใช่ไหมทีนี้พอ Coach Adinan เนี่ยให้ key success บางอย่างเกี่ยวกับวิธีคิดเกี่ยวกับพลังที่มันอยู่ในตัวเองอะว่าจริงๆแล้วอะเราเป็นคนแบบไหนเราต้องเห็นการใช้ชีวิตรูปแบบแบบใหม่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะมันก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่ามันพลิกเลยนะคือเช้ามาของวันนี้ออเดอร์เข้าแบบก่อนหน้า แปดสิบ วันเป็นคนที่มีออเดอร์แบบ success มากๆพอสามีเสียทุกอย่างมันคือ down อย่างที่บอกค่ะมันเหมือนกับกำลังล้มเป็นโดมิโนด้วยคืนของเมื่อคืนนี้มาเจอ Coach Adinan นะบอกได้เลยว่ามันเหมือนความมหัศจรรย์อันนี้แบบไม่ใช่แบบพูดโอเวอร์นะคะแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เราสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกเพราะว่าเราพอมีองค์ความรู้เกี่ยวกับ เอ็น แอล พี มาอยู่บ้างแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาเจอโค้ชชิ่งที่มันเจาะลึกไปสู่ปัญหาของเราจริงๆที่เราต้องการจะปลดล็อกตรงนั้นอ่ะมันก็เลยดูเหมือนกับว่ามันมันไวขึ้นมันเข้าใจมากขึ้นแล้วมันก็อ๋อมันมันเป็นแบบนี้นี่เองปาดน้ำตาแล้วตัวเองขึ้นไปต่อเลยค่ะเช้ามาก็สวยเลยออเดอร์เข้าเลย ค่ะนี่ว่ามันเป็นการสื่อสาร กับความคิดที่อยู่ภายในตัวเองมากกว่าค่ะว่าเรามีความรู้สึกในขณะสถานการณ์และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงอารมณ์นั้นๆที่เราดาวดิ่งไปมันคืออารมณ์เลยนะคะมันคือความรู้สึกที่เราเอาตัวเองเข้าไปฝังอยู่ตรงนั้นน่ะแปดสิบวันน่ะเรามันเกินช่วงเวลาที่เราจะ มาดีใจไงเพราะว่าสามีเสียมันไม่มีใครแบบโอ้ย มาตื่นเต้นเร้าใจแบบอยู่ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาแต่ณวันนี้มันเข้าใจแล้วอะว่าสิ่งที่คนที่อยู่ข้างในเรากำลังสื่อสารอะไรออกมาเนี่ยมันทำให้มีผลกระทบบางอย่างทั้งธุรกิจทั้งความรู้สึกทั้งคนรอบข้างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเหมือน Coach Adinan เขามาปลุกตรงนี้ขึ้นมาให้กับนิดดี้ใหม่อีกครั้งแล้วมันก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันแค่นี้เองอะ <laughs> เรื่องไหมอ่า
อืม อืม อืมเยี่ยมครับอืม
คือเราเคยเจอกันมาก่อนแต่นานมาแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้เคยเจอพี่อดินันท์อีกเลยแล้วก็มาเจอตอนนี้ด้วยเฮ้ยพี่เขาแบบว่าเออเหมือนพี่ชายคนหนึ่งที่สามารถที่จะไว้ใจแล้วก็จะบอกเรื่องราวที่มันเป็นความลับข้างในของเราจริงๆคือเรื่องบางเรื่องเราดูเหมือนเราแข็งแกร่งแต่มันก็มีความอ่อนอยู่ในตัวเองเพราะเราเป็นผู้หญิงมันมีแรงสั่นสะเทือนเยอะอยู่แล้วค่ะแต่ Coach Adinan เนี่ยเป็นอะไรที่เฮ้ยเขาไว้ใจได้ แล้วพอมองตาแล้วก็เป็นคนที่มีจรรยาบรรณค่อนข้างที่จะสูงมากพอสมควรคือประทับใจพี่เขาด้วยความที่ปลดล็อกได้เร็วมากอ่ะมันมีความมหัศจรรย์ชอบค่ะ <laughs> ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ นิดดี้แบบขอแนะนำจากใจจริงๆนะคะว่าหลายๆคนอาจจะมีเขาเรียกว่ามีบุคลิกที่เป็นเหมือนนิดดี้หรือมีนิสัยหรือมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์เนี่ยที่เกิดกับการสูญเสียอะไรบางอย่างไม่ว่าคุณจะสูญเสียทรัพย์สินเงินทองสูญเสียคนรักสูญเสียอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นการสูญเสียของคนนะคะถ้าวันนี้คุณเจอเหตุการณ์ลักษณะที่คล้ายกับนิดดี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนกำลังขาดความรักแล้วต้องการโหยหาอะไรสักอย่างที่เป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทุกรูปแบบนิดดี้เชื่อเลยค่ะว่าถ้าวันนี้คุณได้เจอ Coach Adinan ซึ่งเขามีองค์ความรู้จริงใจเย็นจริงเก็บความลับได้เชื่อถือได้นิดดี้แนะนำเลยค่ะว่าวันนี้ถ้าคุณอยากไปต่อในชีวิตไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์และสถานสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ Coach Adinan สามารถแก้ไขปัญหาให้คุณได้อย่างเจาะลึกจริงๆค่ะ